แดงอยู่เลย ทำเพื่อนกูเหรอไอสัตว์
โอ้
สุดยอด มันจิบจิบน้ำ ค่อยเดินออกไปข้างนอกกัน จงกลัว จงกลัว จงกลัวต่อยิมนี้ เข้าใจนะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไอ้เย็นลงไม่ได้
อุ้ย มันก็ใกล้เกิน วันนี้แม็กออกแทนทุกคนเลยนะครับผม แม็กออก กำลังกายแทนทุกคนแล้วนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับผมเซอร์รีเพิ่งออกใหม่นะครับมิลเลอร์กอสนะครับ <laughs> สามารถไปได้เลยนี่เลยมีปุ้งกิ้งอยู่นี่ด้วยนะครับผมก็ สามารถหาซื้อกันได้นะครับอ้าวมาได้ไงวะงง นะฮะก็วันนี้ก็น่าจะได้ โอ้โหอยู่ด้วยกันยาวๆ ไม่แต่เงินรู้ป่ะคืออะไร
คืออะไร
แต่กี้มีคนพิมพ์มา
ว่า
บอกว่าลิปติน01เข้าแล้ว
ลิปติ้น01เข้าแล้วถูก
ใช่
ใช่ก็ต้องไปกด
ใช่
คือถ้าไม่กดก็พลาด
ถูก งง
เข้าแล้วนะ คำว่าลิปติ้น01เนี่ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะ
เออ
ลองไปดูคลิปเก่าๆของผมกับ
ใช่ใช่ใช่
สีหมอก็ได้เพราะว่าเราพูดมาหมดแล้วสรรพคุณทุกอย่าง
ถูก ถูก
ของจริงเป็นสี ที่ดี
ถูก
ยอดนิยม
จริงอันนี้เขาพิมพ์มา
อ๋อเหรอเขาให้มาโอเค
ใช่
เขาอยากรู้
ใช่
อ่ะ
ก็อยากรู้ว่าเข้าเมื่อไหร่วะแบบไม่เข้าสักทีหมดไปนานมากแล้ว
เข้าแล้วครับตอนนี้เข้าแล้ว
เออเข้าแล้ว
ใช่
เข้าแล้ว
จริงผมก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนเลย
นะครับ
โอเค
<laughs> สรรพคุณคืออะไรวะเมื่อกี้เอางี้ขอโปรตีนก่อน
อ่ะได้
กลับเลยไหม
กูไม่กินโปรตีนละเพราะว่ากูซูเปอร์แมนละ
อ๋อโอเค น้ำเยอะเกินเหรอ
โห
ไม่กินก็ได้ไม่กินไม่กินไม่กิน
2 ลิตรแล้วนะ
โอเคโอเคโอเคได้กลับบ้าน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  ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้กูจะกินอะไร
ฮะ
มึงจะกินไหมล่ะ
ไม่เป็นไรกระจอกไปละไม่เป็นไร ไปกลับบ้านดีเจอกัน
กูจะรถไง
โชคดี
รีบเลยนะ
นี่
รีบเลยนะมึง
<laughs> จะได้รีบวางไงล่ะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
เอาไม่ไหวแล้ว
จริง
กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้วทุกคน
เจอกันเจอกัน ครับก็ วันนี้ก็สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกแหละ
คนดูสนุก
กูสนุกหรือเปล่าไม่รู้ จริง ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวรอแบบ full team full team
รอบต่อไป ฟูลทีมไป
เดี๋ยวรอ full team ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเอาแบบครบเลย
ถูกต้อง
เจอกันฮะสวัสดีครับ
กลับบ้านกลับบ้านดี
สวัสดีเจอกันดิ
เจอกันเจอกันเจอกัน เฮ้ย แล้วใครมาขี้ใส่กุญแจ ประตูกูวะ
จริงปะ
โอ้โหมึงแม่นเหลือเกิน
นกเป้า
นกก็สิมึงคิดว่าเป็นคนเหรอ โอ้ย โอ้ย โอเคครับทุกคน ทำหนึ่งนะ เจอกันนะทุกคน โอเคไหมครับ โอเคครับเพราะว่าแม็กสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะตัดไป นะครับก็เป็น วันนี้หายใจไม่ออก เฮ้ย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 เงินไปแล้ว <laughs> เงินไปแล้ว งงเลย โอเคครับผมเจอกัน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนนะครับ นะหาได้คุยกันก็สนุกดี อย่าลืมกินข้าวพักผ่อนนะครับอย่าลืมออกกำลังกายนะครับนอนหลับให้เพียงพอนะครับยิ้มกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูโหลดพวกเราเยอะๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน นะฮะ See you again today เจอปืนครับ เฮ้ยยังสตาร์ทติดว่ะโอเคเจอกัน